ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิต เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิต
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันต่อนะกับรายการอัลกุรอานทางนำชีวิต ในการเรียนรู้การอธิบายอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานลงมาให้กับเรา เรายังอยู่ในตอนท้ายของซูเราะห์อัลมาอิดะห์นะพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงพวกฮาวารียูนพวกบรรดาคนที่เป็นเป็นสาวกของ ของท่านนบีอีสา พระองค์ทรงตรัสไว้ใน ในอายะห์เราทบทวนกันในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะพี่น้องเพื่อเรื่องราวจะได้ติดต่อกันในเรื่องของการที่พวกบันิอิสราเอลได้ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานประทานอะไรครับประทานโต๊ะอาหารมาให้กับพวกเขา อิซกอลัลฮาวารียูนยาอีซาบนะมารยามฮัลยัสตะตีอุร็อบบุกะอัยยุนัซซิลอะลัยนามาอิดะตัมมินัสสมา เมื่อบรรดาพวกฮาวารียูนบรรดาพวกสาวกของท่านนบีอีซาได้กล่าวกันว่าหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ พวกบันิอิสราเอลเนี่ยได้ทำการรำลึกหรือว่าให้พวกยะฮูดและก็นอซอรอเนี่ยทำการรำลึกใคร่ครวญว่าเมื่อพวกพวกฮาวารียูนพวกบรรดาคนที่เป็นสาวกของท่านนบีอีซาเนี่ยได้กล่าวกันว่า ยาอีซาบนะมารยัมโออีซาบุตรของมารยัมฮัลยัสตะตีอุร็อบบุกะอัยยุนัซซิลอะลัยนามาอิดะตัมมินัสสมาถามว่าผู้อภิบาลของท่านเนี่ยสามารถที่จะประทาน <coughs> ประทานโต๊ะอาหารลงมาลงมาให้ให้กับเราไหมโต๊ะอาหารที่ลงมาจากฟากฟ้า เป็นคำถามที่พวกบันิอิสราเอลได้ถามกับท่านนบีอีซาหรือว่าพวกสาวกพวกฮาวารียูนฮาวารียูนเนี่ยคือคนใกล้ชิดคนใกล้ชิดของบรรดานบีต่างๆนบีแต่ละท่านเนี่ยจะมีจะมีฮาวารียูนจะมีคนที่ ใกล้ชิด ที่คอยคอยเป็นคนที่คอยสนับสนุนเขาเป็นคนที่คอย คอยอยู่ใกล้ชิดตัวเขา เขาได้บอกว่ายาอีซาบนุมารยัมยาอีซาบนุมารยัมโอ้อีซาบุตรของมารยัมฮัลยัสตะตีอุร็อบบุกะอัยยุนัซซิลอะลัยนามาอิดะตัมมินัสสมาผู้อภิบาลของท่านคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสามารถไหมในการที่จะประทานโต๊ะอาหารลงมาจากฟากฟ้ามาให้กับเราลงมาให้กับเรากอลัตตะกุลลอฮะอินกุนตุมมุมินีนท่านนบีอีซาก็บอกไว้บอกกับสาวกของท่านว่าอิตตะกุลลอฮ์พวกเจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเวลาที่มีการปฏิบัติที่ บ่งบอกไปถึงการปฏิบัติที่ไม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 ่ค่อยมั่นคงในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งที่จะเป็นคำเตือนก็คือคำว่าอิตตะกุลลอฮ์อัลลอฮฺตะอาลาจึงตรัสไว้ในอายะนี้ว่าท่านนบีอีซาได้กล่าวกับกลุ่มชนของท่านว่าอิตตะกุลลอฮ์อินกุนตุมมุมินินจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นบรรดาผู้ที่มีศรัทธาหมายความว่าในคำถามเนี่ยอาจจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าบรรดาสาวกของท่านนบีอีซาหรือว่าบรรดาฮาวาริยุนของท่านนบีอีซาเนี่ยยังยังไม่มีการศรัทธาหรือว่ายังมีการสงสัยในการในความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงเป้าหมายที่พวกเขาทั้งหลายได้ได้กล่าวในอายะต่อมาว่ากอลูนุรีดูอันนะกุลมินฮาวะตัตมะอินนะกุลูบุนาวะนะอะละมะอันกอดศอดักตะนาวะนะกูนะอะลัยฮามินัชชาฮิดีนพวกเขาทั้งหลายพากันกล่าวบอกกับนบีอีซาว่านูรีดูอันนะกุลมินฮาสิ่งที่เราต้องการนั่นคือเราต้องการที่จะกินจากโต๊ะอาหารนี้วะตัตมะอินนะกุลูบุนาและก็หัวใจของพวกเราจะได้มีความมั่นคงเพราะนั้นพี่น้องในอายะนี้เนี่ยบรรดาอุลามะจึงบอกว่า <coughs> ที่ ฮาวารียูนที่สาวกของท่านนบีอีซาถามนบีอีซาเนี่ยว่าให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานโต๊ะอาหารลงมาให้เนี่ยเป็นคำถามที่ต้องการความมั่นใจให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่อนุญาตในการที่เราจะแสวงหาแสวงหาการเพิ่มพูนอีหม่านเพื่อให้อีหม่านเรามั่นคงขึ้นแล้วก็มีความมั่นใจในการยืนหยัดในศาสนาของเรามากขึ้นวะนะอะละมะอันกอดศอดะกตะนาวะนะกูนะอะลัยฮามินัชชาฮิดีนแล้วเราจะได้รู้ว่า ท่านนั้นเป็นผู้ที่พูดจริงกับเราวะนะกูนะอะลัยฮามินัชชาฮิดีนและสุดท้ายเราจะได้เป็นผู้ที่เป็นเป็นสักขีพยานต่อต่ออะไรฮะต่อการที่ท่านเป็นผู้ที่นำสารเหล่านี้มาให้กับเรา นี่คือสิ่งที่พวกฮาวารียูนได้บอกกับบอกกับท่านนบีอีซาเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าคำถามที่เขาได้ถามท่านนบีอีซาที่ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานโต๊ะอาหารลงมาให้กับพวกเขาเนี่ยไม่ใช่คำถามที่กวนหรือไม่ใช่คำถามที่ถามเพราะว่าต้องการจะปฏิเสธแต่เป็นคำถามที่ต้องการการเพิ่มพูนอีมานหรือต้องการที่ให้หัวใจของเขานั้นเนี่ยมีความสงบนิ่งท่านนบีอีซาจึงได้ขอดุอากับพวกเขาว่ากอลอีซาบนุมารยามอัลลอฮุมมะร็อบบะนาอันซิลอะลัยนามาอิดะตัมมินัสสมา นบีอีซาก็เลยบอกว่า โอ้อัลลอฮ์โอ้ผู้อภิบาลของเราอันซิลอะลัยนาอัลลอฮุมมะร็อบบะนาพี่น้องในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาได้ใช้ใช้คำว่า ท่านนบีอีซาได้ขอดุอาอัลลอฮุมมะร็อบบะนา เป็นการที่บ่งบอกทั้งอูลูฮียะห์แล้วก็รูบูบียะห์อูลูฮียะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าเราจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวแต่รูบูบียะห์เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เรารู้ว่าเรายอมรับในการเป็นพระเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองประการนี้เนี่ยแตกต่างกันตรงไหนพี่น้องแตกต่างกันตรงที่ว่าคำว่ารูบูบียะห์เนี่ยการที่เรายอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างเรามาเนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เรารู้ว่า เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าเรายอมรับในการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งคำว่าร็อบเป็นคำที่บ่งบอกถึง อะไรครับบอกถึงอัลคอลิกเป็นผู้สร้าง อัลรอซิกผู้ประทานริซกีอัลมุดับบิรผู้ที่บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆบนโลกดุนยาซึ่ง รูบูบียะห์ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกบันิอิสรออีลเอ่อเป็นสิ่งที่พวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยอมรับหมายความว่าพวกมุชริกเนี่ยยอมรับว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้ริซกีเป็นผู้บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆบนโลกดุนยาทั้งหมดแต่เขาปฏิเสธอูลูฮียะห์ปฏิเสธว่าจะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวท่านนบีจึงมาดะวะห์พวกมุชริกีนเนี่ยให้รู้ว่าเราจะต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นไม่นำสิ่งอื่นมาตั้งภาคีใดๆกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาได้บอกว่าพวกบันิอิสราเอลบอกว่า เวลาพวกบันิอิสราเอลบอกกับนบีอีซาให้ประทานประทานน้ำฝนประทานโต๊ะอาหารลงมาท่านนบีอีซาก็กล่าวขอดุอาต่ออัลลอฮ์ว่าอัลลอฮุมมะร็อบบะนาอันซิลอะลัยนามาอิดะตัมมินัสสมาโอ้ผู้อภิบาลของเรา โอ้อัลลอฮ์ผู้อภิบาลของเราเป็นการยอมรับทั้งอูลูฮียะห์แล้วก็รูบูบียะห์อันซิลอะลัยนามาอิดะตัมมินัสสมาขอพระองค์ทรงประทานลงมาประทานลงมาให้กับเราประทานโต๊ะอาหารลงมาจากฟากฟ้ามาให้กับเราหน่อยตะกูนุลานาอีดัลลิอาวลินาวะอาคิรินาวะอายะตัมมินกวะรซุกนาวะอันตะค็อยรุรรอซิกีนซึ่งจะเป็นอะไรฮะเป็นเป็นวันอีดสำหรับเราหมายความว่าโต๊ะอาหารเนี่ยให้ประทานลงมาในวันที่เรามีการรวมตัวกันเรามีการสังสรรค์กันเรามีการพบปะกันอยู่ตะกูนุลานาอีดัลลิอาวลินาเพื่อเป็นเป็นอะไรฮะเป็นเป็นอีดกับ ชุดแรกของเราวะอาคิรินาแล้วก็ชุดหลังคนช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 ุดหลังของเราวะอายะตัมมิงแล้วก็เป็นสัญญาณที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะรซุกนาวะอันตะค็อยรุรรอซิกีนและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงประทานริซกีมาให้กับเราและแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ประทานริซกีที่ ที่ดีที่สุด เวลาที่ท่านนบีอีซาได้ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานโต๊ะอาหารลงมาแล้วก็กล่าวถึงอะไรฮะกล่าวถึงการประทานริซกีบอกให้รู้ว่าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ประทานริซกีที่ที่ดีที่สุด กอลัลลอฮุอินนีมุนัซซิลุฮาอะลัยกุมฟะมันยักฟุรบะอดุมินกุมฟะอินนีอุอัซซิบุฮูลาอุอัซซิบุฮูอะซาบันลาอุอัซซิบุฮูอะฮะดัมมินัลอาลามีนอัลลอฮฺตะอาลาจึงทรงตรัสว่าอินนีมุนัซซิลุฮาอะลัยกุมฉันจะเป็นผู้ที่อัลลอฮฺทรงตรัสว่าฉันจะเป็นผู้ที่ประทานโต๊ะอาหารลงมาให้กับพวกเจ้า เพราะฉะนั้นฟะมัยยักฟุรบะอดุมินกุมดังนั้นใครก็ตามที่ได้ปฏิเสธหลังจากนี้หลังจากไหนฮะหลังจากที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานโต๊ะอาหารลงมาให้แล้วเนี่ยใครปฏิเสธ ฟะอินนีอุอัซซิบุฮูอะซาบันลาอุอัซซิบุฮูอะฮะดัมมินัลอาลามีน ฉันจะทำการลงโทษ ซึ่งเป็นฉันทำการลงโทษมันลงโทษผู้ที่ปฏิเสธหลังจากที่ประทานโต๊ะอาหารลงมาให้แล้วเนี่ยซึ่งเป็นการลงโทษที่ฉันไม่เคยลงโทษใครมาก่อนในโลกนี้เลย นะซึ่งฉันไม่เคยลงโทษใครมาก่อนเลย อายะนี้เนี่ยทำให้เราได้คิดถึงเหตุการณ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้ถูกถูกถามจากพวกพวกอะไรฮะจากพวกมุชริกีนพวกมุชริกีนได้ขอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนที่ท่านนบีทำการดะวะห์ที่นครมักกะเนี่ยมุชริกีนขอท่านนบีว่าให้ท่านนบีเนี่ยทำอะไรฮะ ทำภูเขาซอฟาให้เป็นทองคำให้หน่อยแล้วพวกเขาทั้งหลายจะทำการศรัทธาคำถามต่างกันนะพี่น้องคำถามในอายะที่พวกบันิอิสราเอลถามท่านนบีอีซาเนี่ยที่ฮาวารียูนฮาวารียูนคนใกล้ตัวคนคนใกล้ชิดท่านนบีอีซาหรือว่าสาวกท่านนบีอีซาขอท่านนบีอีซาก็คืออะไรฮะขอเพื่อต้องการที่จะเพิ่มพูนอีหม่าน พวกเขาศรัทธาอยู่แล้ว แล้วขอเพิ่มพูนอีหม่านด้วยการที่ให้อัลเลาะห์ตะอาลาประทาน โต๊ะอาหารลงมาให้กับเขาแต่คำถามที่พวกพวกพวกชาวกุเรชขอต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทำให้ภูเขาซอฟาเป็นทองคำให้หน่อย แล้วเราก็จะศรัทธา ท่านนบีจึงรีบขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทันทีเพราะต้องการอะไรฮะหวังจะให้พวกมุชริกีนเนี่ยทำการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พอท่านนบีได้ทำการขอดุอาแล้วเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ส่งจิบรีลมา จิบรีลมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็บอกกับท่านนบีบอกกับท่านนบีว่าถ้าหากว่าเจ้าต้องการให้ดำเนินไปตามดุอาที่เจ้าขอ ไปตามสิ่งที่เจ้าขอก็คืออะไรฮะให้ภูเขาซอฟาเป็นทองคำอัลเลาะห์ตะอาลาจะทำให้ภูเขาซอฟาเป็นทองคำแต่พระองค์ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าทำภูเขาซอฟาเป็นทองคำแล้วเนี่ยแล้วใครไม่ศรัทธาเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาก็จะญิบรีลบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าฉันจะลงโทษคนที่ไม่ศรัทธาซึ่งเป็นการลงโทษที่ฉันไม่เคยลงโทษใครมาก่อนในโลกนี้เลย อัลเลาะห์ตะอาลาบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ญิบรีลบอกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าถ้าศรัทธาถ้าเกิดว่าจะให้เป็นทองคำจริงๆแล้วศรัทธา ก็ตกลงแต่ถ้าใครไม่ศรัทธา เขาจะโดนลงโทษซึ่งเป็นการลงโทษที่อัลลอฮ์ไม่เคยลงโทษใครมาก่อนเลยแต่ถ้าท่านนบีไม่เอาแบบนั้นเนี่ย อัลลอฮ์ตาลาก็จะเปิดประตูแห่งการอภัยโทษเปิดประตูแห่งความเมตตาให้อัลลอฮ์ให้ท่านนบีเลือกถ้าท่านนบีเลือกข้อแรกก็คือให้ภูเขาซอฟาเป็นทองคำใครไม่ศรัทธาก็โดนลงโทษที่ไม่เคยลงโทษใครมาก่อนที่อัลลอฮ์ตาลาไม่เคยลงโทษใครมาก่อนแต่ถ้าถ้าถ้าท่านนบีเลือกข้อสองยังเปิดประตูให้อยู่ประตูแห่งความเมตตาประตูแห่งการอภัยโทษยังเปิดให้ซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เลือกข้อที่สอง เลือกข้อที่อะไรฮะให้อัลลอฮฺตะอาลาได้เปิดประตูแห่งการอภัยประตูแห่งความเมตตาเพราะถ้ามีความหวังในความเมตตาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหวังแห่งการอภัยต่ออัลลอฮฺการอภัยก็ยังคงมีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าภูเขาซอฟาเป็นทองคำเมื่อไหร่ใครไม่ศรัทธาจะถูกลงโทษแบบที่อัลลอฮฺตะอาลาไม่เคยลงโทษใครมาก่อนซึ่งในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้ได้เคยให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้สัญญาณกับพวกมุชริกินเห็นแล้วในเรื่องของการผ่าดวงจันทร์แล้วท่านนบีก็เคยผ่าดวงจันทร์แสดงมุอญิซาตของท่านนบีในการผ่าดวงจันทร์และพวกมุชริกินก็เห็นการผ่าดวงจันทร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เขาก็ยังไม่ศรัทธาเพราะฉะนั้นท่านนบีจึงรู้ว่าพื้นฐานพวกมุชริกีนเนี่ยในวันนั้นเนี่ยถึงแม้ภูเขาซอฟาเป็นทองคำเนี่ยคนที่จะศรัทธาคงจะไม่ศรัทธากันทั้งหมดคงจะได้มีคนที่ถูกลงโทษแบบการลงโทษที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่เคยลงโทษใครมาก่อนเลย วะอินกอลัลลอฮุยาอีซาบนะมารยัม อาอันตะกุลตะลินนาซิตตะคิดูนีวะอุมมียอิลาฮัยนิมินดูนิลลาห์ และเมื่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ได้กล่าวว่าโอ้อีซาบุตรของมารยัม เจ้าใช่ไหมที่เจ้าไปพูดกับมวลมนุษย์ว่าให้ยึดเอาฉันแล้วก็แม่ของฉันเป็นพระเจ้าสององค์นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาถามท่านนบีอีซาหลังจากที่อะไรฮะหลังจากที่พวกบันิอิสราเอลเนี่ยได้หลงทางไปในการที่ยึดอะกีดะห์การมีพระเจ้าสามองค์ <coughs> ตรงนี้เนี่ยอุลามะบางท่านได้บอกว่าอะกีดะห์ตัสลีสหรือว่าหลักอะกีดะห์ตรีเอกานุภาพหลักอะกีดะห์ในการยึดพระเจ้าสามองค์ของพวก ของพวกคริสเตียนก็คืออะไรฮะหนึ่งคือพระบิดาคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีอีซาก็คือพระบุตรแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ พระนางมารยัมเพราะในอายะนี้เนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าอิตตะคิดูนีอะอันตะกุลตะลินนาสอิตตะคิดูนีอิลาฮะอิตตะคิดูนีวะอุมมียะอิลาฮัยนิมินดูนิลลาห์ อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับท่านนบีอีซาว่าเจ้าเนี่ยได้ไปบอกกับมนุษย์ว่าให้มายึดฉันแล้วก็ยึดแม่ของฉันเป็นพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหรอ อุลามะจึงเอาจากอายะนี้แล้วบอกว่าอะกีดะห์ตัสลีสหนึ่งในความเข้าใจก็คืออะไรฮะการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้การที่อะไรฮะหนึ่งในสามก็คือพระนางพระนางมารยัม อัลลอฮฺตะอาลาจึงบอกว่า เจ้าได้ยึดเอา ตัวเจ้าแล้วก็แม่ของเจ้าเป็นพระเจ้าอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหรอกอละซุบฮานะกะมายะกูนุลีอันอะกูละมาลัยซะลีบิฮักท่านนบีอีซาจึงบอกว่าซุบฮานะกมาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮ์ ไม่เป็นการบังควรใดสำหรับฉันในการที่ฉันจะไปพูดในสิ่งที่ฉันไม่มีสิทธิ์ในเรื่องนั้น อินกุนตุกุลตุฮูฟะกอดอาลิมตะหากว่าฉันได้พูดใครเป็นคนพูดฮะท่านนบีอีซาได้บอกว่าถ้าฉันได้พูดแบบนั้นเนี่ยฟะกอดอาลิมตะแท้จริงพระองค์ได้ทรงรู้สิ่งนั้นอยู่แล้วตะอะละมุมาฟีนัฟซีวะลาอะละมุมาฟีนัฟซิกพระองค์นั้นทรงรู้สิ่งที่อยู่ในใจของฉันแต่ฉันเนี่ยไม่รู้สิ่งที่อยู่ในใจของสิ่งที่อยู่ในในใจของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะกะอันตะอัลลามุลกุยูบแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอะไรฮะผู้ทรงมีความรู้อย่างลึกซึ้งในสิ่งที่เป็นสิ่งเร้นลับทั้งหลาย มากุลตุละฮุมอิลลามาอะมัรตะนีบิฮิ มากุลตุละฮุมอิลลามาอะมัรตะนีบิฮิ สิ่งที่ฉันจะพูดกับพวกเขาไม่ว่าอะไรก็ตามที่ฉันได้พูดกับพวกเขาเนี่ยก็คือสิ่งที่ อะไรฮะสิ่งที่ฉันท่านได้มีคำสั่งใช้ให้ฉันหมายความว่าท่านนบีอีซาได้บอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้ว่าฉันไม่ได้พูดสิ่งใดกับพวกเขานอกจากสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยใช้ให้ฉันพูดเท่านั้นคืออะไรฮะอันนี้อบูดุลลอฮ์คือการที่จะต้องมีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ร็อบบีวะร็อบบุกุม อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ผู้อภิบาลของฉันและผู้อภิบาลของพวกเจ้าหมายความว่าอายะนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เราบ่งบอกให้พวกบันิอิสราเอลเนี่ยได้คิด ได้คิดใคร่ครวญว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าอาเนอบูดุลลอฮ์ให้มีการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ร็อบบีวะร็อบบุกุมผู้อภิบาลของฉันและผู้อภิบาลของพวกเจ้าหมายความว่าการที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ สร้างพวกเจ้ามาเป็นผู้ที่ประทานริสกีให้กับพวกเจ้ามาเป็นผู้ที่บริหารจัดการเรื่องราวต่างๆบนโลกดุนยามาเนี่ยเจ้ายอมรับในเรื่องนั้นเนี่ยก็จงทำการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ผู้ที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ยอมรับในการเป็นรูบูบียะห์ของพระองค์ยอมรับในการเป็นผู้บริหารผู้สร้างผู้ประทานริสกีปัจจัยยังชีพต่างๆให้กับพวกเจ้าของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกุนตุอะลัยฮิมชะฮีดัมมาดุมตุฟีฮิมแล้วท่านนบีอีซายังบอกว่าแล้วฉันยังเป็นเป็นอะไรฮะเป็นพยานกับพวกเขาตราบใดที่ฉันยังอยู่กับพวกเขาอยู่ ฟะลัมมาตะวัฟฟัยตะนีกุนตะอันตัรรกีบะอะลัยฮิมวะอันตะอะลากุลลิชัยอินชะฮีด และดังนั้นเมื่อเมื่อท่านได้เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ฉันได้เสียชีวิตไปเนี่ย พระองค์ก็จะกลายเป็นผู้ที่พระองค์ก็จะเป็นผู้ที่สอดส่องดูแลพวกเขาวะอันตะอะลากุลลิชัยอินชะฮีดและพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงเป็นสักขีพยานในทุกๆสิ่งอยู่แล้วอินตุอัซซิบะฮุมฟะอินนะฮุมอิบาดุกหากว่าพระองค์ได้ทำการลงโทษพวกเขาแท้จริงพวกเขาทั้งหลายนั้นก็เป็นบ่าวของพระองค์วะอินตัฆฟิรละฮุมฟะอินนะกะอันตัลอาซีซุลฮะกีมและหากว่าพระองค์ทรงทำการอภัยโทษให้กับพวกเขาแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรง เกรียงไกรเป็นผู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง อายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ถึงการอภัยของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วการลงโทษของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้บอกว่าหากพระองค์พระองค์ได้กล่าวถึงคำพูดของนบีอีซานะว่าหากพระองค์ทรงทรงลงโทษพวกเขา พวกเขาก็คือบ่าวของพระองค์หมายความว่าเป็นสิทธิ์ที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการลงโทษสำหรับผู้ที่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอินตัฆฟิรละฮุมฟะอินนะกะอันตะฟะอินนะกะอันตัลอาซีซุลฮะกีมและหากว่าพระองค์ทรงอภัยให้การอภัยนั้นก็เป็นการอภัยที่ไม่ได้มาจากการอะไรฮะมาจากความอ่อนแอแต่เป็นการอภัยที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ที่ทรงยิ่งใหญ่เกรียงไกรเป็นผู้ทรงปรีชาญาณยิ่งหมายความว่าเป็นการอภัยที่มาจากการอภัยจริงๆไม่ได้มาไม่ได้เป็นการอภัยที่มาจากผู้ที่ไม่มีความสามารถในการลงโทษแล้วก็อภัยแต่เป็นการอภัยของผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงปรีชาญาณผู้ทรง อะไรฮะมีฮิกมะห์ผู้ทรงฮะกีมผู้ทรงมีฮิกมะห์ในการบริหารจัดการเรื่องราวต่างๆกอลัลลอฮุฮาดายะมุยันฟะอุศศอดิกีนซิดกุฮุมละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุคอลิดีนฟีฮาอะบะดารอฎิยัลลอฮุอันฮุม วะรอฎูอันซาลิกัลฟาวซุลอะซีมอัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงสภาพของพวกเขาใน ใน วันกิยามะห์ว่าฮาดายะมุยันฟะยะมุยันฟะอุศศอดิกีนซิดกุฮุมวันกิยามะห์เนี่ยวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่อะไรฮะเป็นวันที่ ยัมฟะอุศศอดิกีนซิดกุฮุม ความสัตย์จริง คือการเป็นผู้ที่มีความสัตย์จริงมีการศรัทธาอย่างแท้จริงเนี่ยมันจะให้ประโยชน์กับบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแท้จริงกับบรรดาผู้ที่มีความศรัทธาอย่างแท้จริง ก็คือในวันกิยามะห์เนี่ยสิ่งที่เป็นประโยชน์กับบรรดาผู้ที่พูดจริงก็คืออะไรฮะความสัตย์จริงของเขาในวันนี้ก็คือวันที่เขาได้ทำการศรัทธาต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในในในโลกดุนยาและสิ่งที่พ่อจะได้อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าละฮุมญันนาตุนตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารสำหรับพวกเขานั้นเขาจะได้สวงสวรรค์ ที่ตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารที่มีธารน้ำหลายๆสายไหลผ่านอยู่ใต้นั้นคอลิดีนะฟีฮาอะบะดา เป็นทานเขาจะได้อยู่ในสวงสวรรค์นั้นตลอดกาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอฎูอันอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงพึงพอใจต่อพวกเขาและพวกเขาทั้งหลายก็มีการพึงพอใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซาลิกัลฟาวซุลอะซีมดังกล่าวนี้แหละเป็นถือเป็นชัยชนะที่ที่ยิ่งใหญ่ชัยชนะที่ใหญ่หลวงยิ่งลิลลาฮิมุลกุสสมาวาติวัลอัรฎิวะมาฟีฮินสำหรับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น พระองค์ทรงเป็นผู้ที่มีกรรมสิทธิ์ มีกรรมสิทธิ์ในชั้นฟ้าทั้งหลายแล้วก็มีกรรมสิทธิ์ในพื้นดินของพระองค์วะมาฟีฮินแล้วสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและสิ่งที่อยู่ในพื้นดินวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรและอัลเลาะห์ตะอาลานั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ <coughs> มีความสามารถ ต่อทุกๆสิ่งพระองค์ได้จบอายะนี้ในสุเราะห์อัลสุเราะห์อัลมาอิดะห์ด้วยกับการที่บ่งบอกให้เรารู้ว่ากรรมสิทธิ์ต่างๆหรือว่า อำนาจต่างๆนั้นในชั้นฟ้าทั้งหลายแล้วก็แผ่นดินเป็นของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นลิลละเป็นของอัลเลาะห์ตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น วะมาฟีฮินแล้วสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าสิ่งที่ในภาคพื้นดินเนี่ยก็เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นวะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีรพระองค์มีความสามารถในการที่จะ อะไรฮะในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เรารู้ถึงความสามารถของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบ่งบอกให้เรารู้ว่าเราอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยอยู่บนหน้าพื้นดินนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีกรรมสิทธิ์ในสิ่งใดๆก็ตามสิ่งนั้นเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่เราเสียชีวิตไปเนี่ยสิ่งนั้นก็กลับมาสู่อะไรฮะกลับมาสู่ผู้ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เขามีมีอะไรฮะมีหน้าที่ในการในการดูแลสิ่งนั้นต่อเพราะฉะนั้นให้เรารู้ว่า โลกดุนยาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอะไรเป็นแค่ทางผ่านของเราเป็นสิ่งที่เราจะ อยู่บนโลกดุนยาเพื่อที่เราจะได้ก้าวไปสู่โลกที่เราจะได้อยู่เราจะได้อยู่อย่างอย่างถาวรก็คือโลกหน้าโลกอาคิเราะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องในซูเราะห์อัลมาอิดะห์ซูเราะห์ที่พูดถึง เรื่องราวต่างๆของของพวกบันิอิสราเอลพูดถึงกฎเกณฑ์ต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้วางมาให้กับเราซึ่งพระองค์ได้สอนเราในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจในเรื่องของการปฏิบัติในยามที่เราเดินทางแล้วในเรื่องของกฎเกณฑ์ในการทำอิบาดะห์ของเราที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ได้วางมาในอายะนี้และได้มีคำเตือนต่างๆในการปฏิบัติผู้บันิอิสราเอลที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงตำหนิแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่ให้เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้คิดใคร่ครวญต่อบทบัญญัติที่พระองค์ได้ ได้ทรงวางมาเพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะได้นำเอาความหมายของอายะต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปคิดใคร่ครวญแล้วเราจะได้เกิดความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ากิตาบุนอันซัลนาฮุอิลัยกะมุบารักลิยัดดับบารูอายาติเป็นคัมภีร์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าพระองค์ทรงประทานลงมาให้กับเจ้า มุบารักเป็นคัมภีร์ที่ทรงเกียรติลิยัดดับบารูอายาติเพื่อให้พวกเขาทั้งหลายนั้นได้ทำความเข้าใจพิจารณาอายะต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอายะต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ประทานลงมา เพราะฉะนั้นในอายะกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาเนี่ยเพื่อให้เราทำการคิดใคร่ครวญเวลาที่เราอ่านอายะกุรอานแล้วเราก็คิดตามในความหมายของอายะกุรอานแม้กระทั่งในซูเราะห์ฟาติฮะห์ก็ตามพี่น้องมีความหมายให้เราคิดให้เราได้ใคร่ครวญเวลาที่เราทำการละหมาดเวลาที่เราได้อ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ เรียนรู้นะเรียนรู้ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานลงมาและได้นำสิ่งที่ดีที่สุดไปสู่การปฏิบัติและนำสิ่งที่ตรงกับสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่สุดไปสู่การปฏิบัติและพบกันใหม่ในครั้งหน้านะกับการเริ่มต้นของซูเราะห์อัลอันอามซึ่งเป็นซูเราะห์ที่เป็นซูเราะห์มักกียะห์แล้วเรามาดูความหมายของซูเราะห์อัลอันอามเพื่อเราจะได้ใคร่ครวญต่อไปสำหรับวันนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้นะวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์